Why do I pull it close and then I start to
星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
อ่าก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับอยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้ให้นะ ผมไปเพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยนะครับอาจากนั้นก็จะมีลิงก์เพลง สามสิบ เฟรมแล้วก็ หกสิบ เฟรมนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็คือ หกสิบ เฟรมนะ ใครไม่มี หกสิบ ก็ใช้ สามสิบ ก็ได้นะครับ แต่ สามสิบ มันทำตามยากหน่อยนะครับ โอเคนะอาจากนั้นก็จะมีโทนสีไว้ให้ด้วยนะครับ ห้า อันนี้นะครับ ก็ผมขอลบไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนส่งออกนะครับ ลบไปเลย อ่าโอเค ก็จะเหลือแค่เพลงนะครับ จากนั้นก็คลิปนี้ใช้แค่สี่รูปนะครับ หรือ สอง รูปก็ได้นะ โอเคนะเดี๋ยวผมใช้เป็นสี่นะครับ อาจากนั้นก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ให้เรามา mark นี่เลย สิบ หนึ่ง เก้า กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาเลย อ่าโอเค พอเราเพิ่มมาแล้วใช่ไหม ก็ให้เรามาตัดตรงนี้ครับ สิบสอง ศูนย์ หนึ่ง กดที่รูปครับ กดตัดไปเลย แล้วก็เพิ่มใหม่ตรงนี้นะ สิบสอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ กดบวกครับ เพิ่มรูปใหม่มาเลย อ่าโอเค พอเราเพิ่มมาแล้วก็ให้เรามาตัดตรงนี้ครับ สิบสาม สี่ สี่ กดที่รูปครับ กดตัดไปเลย อ่าโอเค แล้วก็มาที่ สิบสาม สี่ สาม กดบวกครับ เพิ่มรูปใหม่มาเลย อ่าโอเค พอเราเพิ่มมาแล้วก็ให้เรามาตัดตรงนี้ครับ สิบห้า ยี่สิบห้า กดที่รูปครับ กดตัดไปเลย อ่าโอเค แล้วก็เพิ่มใหม่ สิบห้า ยี่สิบสี่ นะครับ อ่าโอเค พอเราเพิ่มหมดแล้วใช่ไหมก็ยืดมาตรงนี้ครับ เจ็ดศูนย์แปด กดที่รูป กดกดตัดไปเลย อ่าโอเค ก็จะแบบสีรูปอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะ จากนั้นก็กลับมารูปแรกเลยครับ อันนี้นะ รูปแรกเลย กดที่รูปเลยครับ มาหน้านี้ครับ แล้วก็มาที่ซูมเลย ให้เรา mark ตรงนี้ไว้นะครับ สิบ สี่ สามนะปึ๊บ อ่าพอ mark แล้วไม่ต้องปรับนะครับ แล้วก็มาที่ สิบ ห้า หก อันนี้เราซูม หนึ่งพันเจ็ดสิบ เลย อ่านี้นะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แล้วก็ mark ต่อไปครับ สิบเอ็ด หนึ่ง เก้า อันนี้ให้เราซูม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เลย อ่านี่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ mark ต่อไปครับ สิบเอ็ด สามสาม อันนี้ให้เราซูม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เลย อ่าโอเค แล้วก็มาด้านหลังเลยครับ แล้วก็ปรับเท่าเดิมเลยครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ อ่าแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยปึ๊บ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงสุดเลยนะจวมจุ้ยครับ เข้ารอบมาเลย แล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย อ่าโอเค ก็จะอย่างนี้นะ ปึ๊บ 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 อ่าเห็นไหมอย่างนี้ ก็เด้งกลับ ปึ๊บ อ่าโอเคนะครับ อ่าจากนั้นก็ย้อนกลับครับ มาที่อันแรกเลย แล้วก็มา mark ตรงนี้ครับ สิบ สาม หนึ่ง ให้เรา mark ไปเลยครับ อ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับ แล้วก็มาที่ สิบ สี่ สาม ก็เลื่อนให้ตัว y เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะครับ เลื่อนลงมาเลย อ่านี่นะพันหนึ่งนะครับเลยๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ให้เรา mark ตามขีดแดงไปให้หมดเลยนี่นะก็ mark ตามขีดแดงไปเลยครับอย่างนี้นะ โอเคก็จบอยู่ที่ สิบเอ็ดสามสาม นะครับโอเค จากนั้นก็มาที่กึ่งกลางนี้ครับสิบสี่เก้าเลื่อนกลับตรงกลางที่เดิมเลย อ่าแล้วก็ สิบเอ็ดศูนย์แปดเลื่อนกลับตรงกลางที่เดิมเลยครับ อ่าแล้วก็เนี้ยสิบเอ็ดยี่สิบหกเลื่อนกลับตรงกลางที่เดิมเลย อ่าแล้วก็ตรงนี้ สิบเอ็ดสี่ห้าเลื่อนกลับตรงกลางที่เดิมเลย อ่าโอเคแล้วก็ให้เรามากึ่งกลางระหว่างมาร์คขาวอีกทีนึงเห็นไหมมาที่กราฟเลยครับให้เรากดตรงนี้ครับเลื่อนแค่นี้พอครับ อ่านี่เกือบเกือบสุดแล้วนะอย่างนี้นะจุ่มจุ้ยครับเขาลองมาเลยแล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย อ่าแล้วก็ให้เรามาทำตามผมนะครับเริ่มแรกให้เราใช้ลงอันนี้นะครับต่อไปก็ใช้ขึ้นนะอย่างเงี้ยก็จะเป็นลงแล้วก็ขึ้นนะต่อไปลงครับต่อไปขึ้นสลับอย่างนี้เลย ต่อไปลงต่อไปขึ้นอ่าต่อไปลงต่อไปขึ้นอย่างนี้โอเคก็จบอยู่ที่ขึ้นแบบนี้นะครับก็จะเด้งอย่างนี้นะ ปึ๊บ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 อย่างนี้อ่าเห็นไหมแล้วก็ย้อนกลับมาที่หมุนเลยครับ แล้วก็มาที่สิบสี่สาม mark เลยอ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับแล้วก็มาเนี่ย สิบห้าหกให้เราปรับเป็นลบเจ็ดเลย อ่านี่ลบเจ็ดแล้วก็เนี่ย สิบเอ็ดหนึ่งเก้าปรับเป็นเจ็ดเลยครับ อ่าแล้วก็สิบเอ็ดสามสามปรับเป็นศูนย์เลย อ่าแล้วก็มากึ่งกลางครับมาที่กราฟครับ ให้เราใช้ลงอันเดิมนะครับกดตรงนี้ครับเลื่อนเลื่อนสุดเลยอย่างนี้เจือมช่วยเขาลอกมาครับแล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย อ่าก็เป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหม ปึ๊บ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 อ่าโอเคนะครับจากนั้นกดที่รูปเลย แล้วก็มาหน้านี้ครับอ่าให้เรามาหน้านี้นะหน้าตรงนี้เลยครับก็คืออันแรกนี่นะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะ อ่าแล้วกดคัดลอกมานะครับอ่าแล้วก็มาวางรูปตรงนี้ด้วยครับรูปที่สามนี้นะ ก็กดที่รูปเลยครับกดค้างตรงนี้นะอันนี้นะครับอ่าแล้วก็กดตรงนี้ครับกดที่ลูกศรนะครับ แล้วก็ติ๊กออกให้หมดเลย ยกเว้นสีเขียวตรงนี้นะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับ โอเคนะกดติ๊กสีเขียวตรงนี้ไว้นะครับปึ๊บแล้วก็กดวางไปเลยนะ ปึ๊บอ่าเห็นไหมก็เป็นเด้งเห็นไหมก็ใส่อัตโนมัติเลยนะครับอย่างนี้นะส่วนซูมก็มีด้วยนะเห็นไหมก็มีหมุนด้วยมีหมดเลยเห็นไหม โอเคนะครับอ่ะ แล้วก็มาย้าย mark นะครับมาที่ซูมก่อนเลย มาที่สิบสี่ศูนย์ห้าครับเลื่อน mark ขาวให้ตรงขีดแดงนะอย่างนี้เลย ปึ๊บอ่าแล้วก็เลื่อนเหมือนเดิมนะครับใครไม่อยากเลื่อนก็ไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะครับ อ่านี่ก็ผมขอเลื่อนแล้วกันนี่อ่านี่ตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องเลื่อนนะอ่าแล้วก็มาที่หมุนครับเหมือนเดิมนะครับเลื่อนให้ตรงเฉยๆนะ ปึ๊บอ่าแล้วก็มาที่อันแรกครับเหมือนเดิมนะครับเลื่อนให้ตรงเฉยๆนะครับ เลื่อนแค่ขีดแดงตัวนี้ให้มันตรงอ่าตรงกลางเราไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะครับหรือเราจะเลื่อนก็ได้นะแล้วแต่เลย อ่าตรงกลางเลื่อนด้วยก็ได้ เลื่อนกลับมากึ่งกึ่งกลางนี้อ่าโอเคอย่างนี้นะครับตรงกลางนี้ก็ได้เหมือนกัน ปึ๊บอ่าโอเคเลื่อนให้มันตรงก็พอครับ อย่างนี้อ่าปึ๊บอันนี้ด้วยอ่าโอเคก็จะแบบนี้เห็นไหมแบบเดิมเลยปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เห็นไหมโอเคนะครับอ่าพอได้อย่างนี้แล้วก็กลับมารูปที่สองเลยครับนี่นะ ก็กดที่รูปเลยแล้วก็มาหน้านี้ครับแล้วก็มาที่ซูมเลยครับอันนี้ก็เราไม่ต้องมานะครับก็แค่ปรับเป็นพันสี่เฉยนะ อ่านี่นะครับพันสี่นะไม่ต้อง mark อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มาที่อันแรกเลย แล้วก็มานี่ครับตรงนี้นะอ่าเดี๋ยว mark หนึ่งทีก่อนครับแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยนะครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็มาด้านหน้าเลยครับแล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนเลยนะครับให้ตัว y เป็นเจ็ดร้อยหกสิบห้านะเลื่อนไปเลยครับตรงไปเลย พอเลื่อนแล้วก็เลื่อน mark หน้าสุดไปเลยครับปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ครับ สิบสามหนึ่งแปดเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับเลื่อนมาเลยให้ตัว y เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเลื่อนมาเลย อันนี้นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับโอเคนะแล้วก็มากึ่งกลางด้านหลังเลย มาที่กราฟครับ ให้เรากดตรงนี้ครับเลื่อนแค่นี้พอครับ อ่าแค่นี้พอนะแล้วก็กราฟด้านหน้าเราไม่ต้องใส่นะครับปล่อยมันเลื่อนเองอย่างนี้เห็นไหมอย่าอย่าไปใส่มันนะครับเนี่ยถ้าเผลอใส่ก็เป็นแบบนี้นะปึ๊บมันก็เด้งมาเลยแบบเร็วๆเลยนะเห็นไหมอันนี้ถ้าถ้าไม่ใส่ก็จะเลื่อนมาเรื่อยๆอย่างนี้ฟืบแล้วพอถึงด้านหลังก็เด้งกลับปึ๊บอ่าเห็นไหม ฟึบอ่าโอเคนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับกดที่รูปเลยครับมาหน้านี้ครับ อ่าแล้วก็มากดที่อันแรกเหมือนเดิมมาตรงนี้นะเหมือนเดิมเลย กดตรงนี้ครับกดคัดลอกมาเลยแล้วก็มารูปสุดท้ายครับหลังสุดเลยนะอ่ะกดค้างเลยขอแบบกดค้างนะอ่าแล้วก็กดตรงนี้ครับแล้วก็ลูกศรครับ แล้วก็ติ๊กออกให้หมดยกเว้นอันนี้นะนี่เห็นไหมแล้วก็วางไปเลย อ่าโอเคก็แบบเดิมอย่างนี้ฟืบอ่าเห็นไหมอย่างนี้นะก็เด้งกลับปึ๊บอ่าโอเคนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวมาใส่เอฟเฟกต์กันนะครับมารูปที่สองเลยกดที่รูปเลยครับมาที่เอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่ค้นหาพิมพ์คำว่ากระจกเงานะ ก็คืออันแรกเลยครับกดเลยเพิ่มเลย แล้วก็มาที่อันฟ้าครับ มา mark นี้ครับสิบสอง สี่สิบ mark เลยหนึ่งร้อยนะปึ๊บอ่าแล้วก็ mark นี้ครับสิบสาม หนึ่งแปด mark เลยครับหนึ่งร้อยนะ ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็กลับมาตรงนี้ครับสิบสอง ยี่สิบห้าปรับเป็นศูนย์เลย อ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ครับสิบสาม ศูนย์ห้าปรับเป็นศูนย์เลย อ่าแล้วก็หลังสุดนะครับหลังสุดเลยปรับเป็นศูนย์แล้ว อ่าโอเคแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยนะปึ๊บโอเคมากึ่งกลางอันไหนก็ได้มาที่กราฟครับกดตรงนี้ครับเลื่อนขึ้นสุดเลยครับ อ่าแล้วก็เลื่อนนี้ด้วยอย่างนี้โอเคเจียมจุดครับเข้าลอกมาเลย แล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย ปึ๊บอ่าโอเคก็จะสลับอย่างนี้ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบโอเคนะครับจากนั้นก็ย้อนกลับ กดเจียมจุดครับกดเข้ารอบมาเลย อ่าแล้วก็มาท่อนสุดท้ายเหมือนกันครับแล้วก็วางไปเลยนะ อย่างนี้อ่าโอเคก็สลับเหมือนกันเลยฟึบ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 อ่าโอเคนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับใครอยากย้ายมาก็ย้ายนะอย่างนี้นะกระจกเงาเนี่ย เลื่อนให้ตรงขีดแดงอันนี้ตรงอยู่แล้วนะอันนี้ไม่ตรงก็เลื่อนครับอ่าโอเคพอเราเลื่อนตรงหมดแล้วก็ย้อนกลับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับเลื่อนเหมือนกันเลย มาหน้านี้ครับมาที่อันแรกครับก็เลื่อนเหมือนกันเลยนะครับให้มันตรงนะแค่มาตรงนี้พอครับปึ๊บอ่าแค่อันเดียวนะครับก็ให้ตรงแบบนี้หมดเลยอย่างเงี้ย โอเคนะครับเด้งกลับฟึบอ่ะจากนั้นก็ ให้เราตัดตาม mark ได้เลยนะครับพวกนี้เลยทั้งหมดเลยครับทุกรูปเลย ตัดจากด้านหลังมาเลยอย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับโอเคนะอ่ะผมขอตัวไปตัดก่อนนะไปอ่าโอเคพอเราตัดหมดแล้วใช่ไหมครับก็ให้เรามายืดหนึ่งวิเหมือนเดิมเลยครับ mark แดงคือสิบสี่สามนะเลื่อนมาสิบสี่สี่นะครับ อ่าแล้วกดรูปแรกเลยครับกดยืดมานะโอเคก็ยืดแค่หนึ่งวินะครับก็ทำแบบนี้ไปทุกรูปเลยนะครับโอเคนะอ่าผมขอตัวไปทำก่อนนะครับไปอ่าพอเรายืดหมดแล้วใช่ไหมครับก็กลับมาหน้าสุดเลยครับมาใส่เอฟเฟกต์กันนะครับ ก็ผมลืมบอกนะครับก็ถ้ามีเสียงจิ้งหรีดเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคนะอ่าจากนั้นก็กดที่รูปแรกเลยมาที่เอฟเฟกต์ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์เลย มาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่ท้ายเลยครับกดเลยครับเพิ่มเลยแล้วก็เปิดกระจกเงานะโอเคแค่นี้พอครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ย้ายแปรงครับแล้วก็ใส่สั่นเลย กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็มาที่มุมครับปรับเป็นเก้าสิบเลย อ่าพอปรับเป็นเก้าสิบก็ mark หนึ่งทีครับเริ่ม mark หน้าสุดไปเลยแล้วก็ปรับเป็นลบ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ ครับ อ่านี่นะลบ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ เริ่ม mark หลังสุดไปเลย ปึ๊บมาที่ความถี่ครับปรับเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ เลย อ่าโอเคมาที่ขนาดครับปรับเป็นศูนย์ครับแล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หลังสุดไปเลยแล้วก็ปรับเป็นห้าสิบห้าพอครับ อ่านี่ห้าสิบห้าแล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดไปเลย ปึ๊บแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย มาที่ blur ครับแต่ blur เคลื่อนไหวเลยครับกดเลยเพิ่มเลยครับแล้วก็ไม่ต้องปรับมันครับแล้วก็เลื่อนท้ายเนี่ยไว้ข้างล่างสุดเลยครับ อย่างนี้นะโอเคนะครับจากนั้นก็ให้เรากดที่ตรงนี้ครับกดทำซ้ำมาเลย อ่าก็มีสองอันนะครับกดอันบนเลยครับมาหน้านี้ครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดเลย แล้วก็ปรับเป็นศูนย์ครับแล้วก็เริ่ม mark หลังสุด มาย้อนกลับมาที่เอฟเฟกต์ครับมาที่ท้ายเลยครับ มาที่ขอบตัดครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็ mark อีกหนึ่งทีครับเริ่ม mark หลังสุด อ่าแล้วก็มานี่ครับ สิบ สามสิบนะให้เราปรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยพอครับ อ่าโอเคแล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้ามาที่กราฟครับใช้อันนี้ก็ได้ครับหรืออันนี้ก็ได้นะ ผมเป็นอันนี้ละกันอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าด้านหลังก็อันนี้เหมือนกันเลย ขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้ก็จะมีเงามานะ ปุ้งอย่างนี้อ่าเห็นไหม จากนั้นก็กดที่อันบนนะครับมาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อเลย ให้เรามาที่ค้นหานะครับพิมพ์คำว่าอันนี้นะจุด halftone นะครับจุด halftone อะไรเนี่ยอันนี้นะอันแรกเลยกดเลยครับเพิ่มเลย อ่าพอเราเพิ่มมาแล้วก็มาที่อันแรกเลยครับอ่าขอแป๊บมาที่อันที่สองครับอันแรกไม่ต้องปรับนะ มาที่อันที่สองเลยปรับเป็น ศูนย์จุดสี่สามสอง ครับ อ่าโอเคแล้วก็เลื่อนมาที่สีนะครับอันแรกเป็นสีดำนะ อันที่สองเป็นสีขาวนะครับ อ่าโอเคแล้วก็เป็นแบบนี้นะปุ้งอย่างนี้อ่าเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้นะครับก็จะ ปุ้งอย่างนี้มาอ่าเห็นไหม โอเคนะครับจากนั้นก็กดที่ รูปแรกนะครับไออันนี้นะท่อนตรงเพลงเลยครับมาที่เอฟเฟกต์ครับจุดจุดเข้าลอกมาเลย แล้วก็มาวางตรงนี้เลยครับอันนี้นะสิบสาม สี่ สามกดที่รูปครับเอฟเฟกต์จุดจุดแล้วก็วางครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับกดตรงนี้กดซ้ำๆมานะ อ่าแล้วก็กดอันบนเลยครับเหมือนเดิมนะแบบเดิมเลย mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดปรับเป็นศูนย์ครับเริ่ม mark หลังสุดอย่างนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาที่เอฟเฟกต์มาที่ท้ายครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดครับแล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หลังสุด แล้วก็มาที่ สิบสามห้าสอง ปรับเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนเดิมครับ แล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้ามาที่กราฟครับ อันเดิมเลยขึ้นแล้วก็ลง อ่าแล้วก็กลับมาที่อันหน้าครับ กดอันบนนะครับ มาที่เอฟเฟกต์มาที่จุด hard phone ครับ จุดจุดคัดลอกมาเลย แล้วก็เอาไปวางเลยครับปึ๊บ อ่าโอเคก็เป็นแบบนี้ ปูงอ่าเห็นไหมโอเคนะครับ จากนั้นก็เอฟเฟกต์มาคัดลอกใหม่ครับ ก็คือ มาท่อนนี้ก็ได้อ่ะเนี่ยท่อนเนี้ยกดรูปอันแรกนะครับ ไม่ใช่อันบนนะที่เป็นเงาอ่ะกดอันนี้นะครับ อ่ามาที่เอฟเฟกต์ครับเนี่ยที่มีแค่สามเอฟเฟกต์เนี่ยจุดจุดคัดลอกมาเลย อ่าแล้วก็ให้เรามาวางตอนท่อนที่มันเด้งขึ้นเห็นไหมตอนเลื่อนอย่างเงี้ย ก็คือตั้งแต่เนี่ย สิบสองศูนย์ศูนย์ก็วางไปเลยครับเอฟเฟกต์จุดจุดแล้วก็วาง อ่าแล้วก็เลื่อนท้ายไว้บนสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนกระจกเงาไว้ล่างสุดอย่างเงี้ย โอเคนะครับ กดลบกระจกเงาไปครับจุดจุดครับเข้ามาใหม่เลย แล้วก็กดย้อนกลับทีนึงครับปึ๊บอ่าโอเค แล้วก็วางที่มันเลื่อนเลยครับ อย่างเงี้ยแค่ที่เลื่อนๆพอนะครับ อย่างงี้นะ โอเควางไปเลยครับ วางแล้วก็เลื่อนกระจกเงาไว้ข้างล่างอย่างนี้นะ ทุกอันเลยครับ อ่าโอเค ก็วางถึงแค่รูปตรงนี้เห็นไหมจบพอดี แล้วก็มารูปภาพสุดท้ายครับก็คืออันนี้ครับเลื่อนเหมือนกันเลยก็วางเหมือนกันเลยครับ อ่าแล้วก็เลื่อนเหมือนเดิมเลย อ่าโอเค พอเราเลื่อนหมดแล้ววางหมดแล้วใช่ไหมก็ให้เรากลับมาท่อนตรงนี้ครับ อ่าท่อนที่สองดีกว่าเนี่ยท่อนเล็กนี่นะ กดมาเลยครับ มาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเลย ใส่ท้ายอันเดิมเลยครับ แล้วก็เปิดกระจกเงานะ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต่อไปครับ ใส่สั่นอันเดิมเลย แล้วก็มาที่มุมครับ ปรับเป็นศูนย์เลย อ่าแล้วก็ mark หนึ่งทีครับเริ่ม mark หน้าสุดไปเลย แล้วก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์ ครับ อ่านี่นะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์ เริ่ม mark หลังสุดไปเลยปึ๊บมาที่ความถี่เลยครับ ให้เราปรับ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะ อ่านี่ สองจุดหนึ่งศูนย์ มาที่ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์เลย mark หนึ่งทีเริ่ม mark หลังสุดไปเลย แล้วก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อ่าแล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดไปเลยปึ๊บแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลงครับ แล้วก็ใส่แกว่งเลย กดเลยครับ เพิ่มเลย มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะ อ่านี่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง มาที่มุมหนึ่งครับ ปรับเป็นลบสามจุดศูนย์ อ่านี่ลบสามจุดศูนย์ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดครับปึ๊บแล้วก็มาที่มุมสองครับ ปรับเป็น สามจุดศูนย์ ครับ อันนี้ไม่ลบนะ อ่าแล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดครับ แล้วก็ปรับมุมทั้งสองอันนี้เป็นศูนย์ทั้งหมดเลย อ่าแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดครับ แล้วก็มุมสองนะครับเป็นศูนย์นะ แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยปึ๊บอ่าแล้วก็ใส่ต่อไปครับ ใส่เบอร์เครื่องหมายอันเดิมนะครับปึ๊บอ่าโอเคอ่ามันก็จะสั่นแบบนี้นะครับนี่ปึ๊บอย่างนี้อ่าเห็นไหมอย่างเงี้ยปึ๊บอ่าจากนั้นก็มาที่นี่ครับสิบสี่สามกดที่รูปครับเจือมจุดครับพิงเอานอนไปเลย อ่าแล้วก็นี่ครับสิบเอ็ดหนึ่งเก้ากดที่รูปเจือมจุดพิงเอานอน อ่าโอเคก็จบอยู่ที่สิบเอ็ดหนึ่งเก้านะครับกดที่ถ้ามีเอฟเฟกต์อันนี้นะกดเข้ารอบมาเลยครับ แล้วก็วางเฉพาะรูปนี้เลยครับรูปแรกนี้นะ อ่าโอเคพอเราวางหมดแล้วก็ได้แบบนี้นะ ปุ้งแล้วก็ฟึบฟึบฟึบจากนั้นก็มาวางตรงนี้ด้วยครับไอ้รูปที่เท่าไหร่เนี่ย รูปที่สามอ่ะรูปสามนะครับท่อนสองนี่ก็วางไปเลย เราก็วางเฉพาะรูปสามเลยนะครับ อ่าโอเคพอเราวางหมดแล้วก็มาสลับเหมือนเดิมครับ สิบสี่ศูนย์ห้ากดที่รูปครับเจือมจุดเพียงนอน แล้วก็สิบสี่สี่สามกดที่รูปเจือมจุด เพียงนอนครับ ปึ๊บอ่าโอเคก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมฟึบฟึบฟึบอ่าโอเคนะครับจากนั้นก็มาตรงนี้ครับหน้าสุดตรงนี้ สิบหนึ่งเก้าอันนี้สายฟรีไม่ต้องทำตามนะครับโอเคนะครับสิบหนึ่งเก้ากดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาครับจุดจุดครับยืดไปยังพื้นที่ประกอบเลย แล้วก็มาตัดตรงนี้ครับสิบซีซีโอเคแล้วก็เลื่อนมาตรงไอ้ตรงรูปแล้วนี่ตรงนี้โอเคครับกดที่สี่เหลี่ยมครับมาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์เลย มาที่อื่นๆครับ แล้วก็ใส่คัดลอกพื้นหลังเลยกดเลยครับเพิ่มเลย แล้วก็ไปต่อไปครับ มาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่วาร์ปขึ้นเลยกดเลยครับเพิ่มเลย อ่าพอเราเพิ่มมาแล้วมาที่ fade เลยครับปรับเป็น ศูนย์จุดหกหก นะครับ อ่าแล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดแล้วก็ปรับเป็นสองนะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ อ่าแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยปึ๊บมาที่มุมครับปรับเป็นเก้าสิบเลย อ่าแล้วก็มาที่ระยะห่างครับให้เราปรับเป็น แปดจุดห้า เลย อ่านี่ แปดจุดห้า มาที่ขนาดครับปรับเป็น สี่จุดแปด นะอ่ะปรับเป็นห้าเลยก็ได้ครับปรับเป็น ห้าจุดศูนย์ นะ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดไปเลย แล้วก็ปรับเป็นศูนย์แล้วครับแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลย โอเคมาที่ขนาดมาที่กราฟครับ ใช้ขึ้นอันนี้อ่าย้อนกลับแล้วก็มาที่ fade นะมาที่กราฟเลยใช้ขึ้นเหมือนเดิมเลยครับอ่าแล้วก็มาที่จุดสามจุดครับกดทำซ้ำเลย อ่าก็มีวับขึ้นสองอันนะครับกดอันที่สองเลย มาที่มุมครับเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่านี่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ ก็ได้แบบนี้ ปุ้งอย่างนี้อ่าเห็นไหม ปุ้งอ่าโอเคนะครับอ่าจากนั้นก็กดที่สี่เหลี่ยมกดตรงนี้ครับคัดลอกมาเลย แล้วก็มาวางตรงนี้ด้วยครับที่มันมีเงานะนี่ วางไปเลยครับสิบสาม สี่สามวางไปเลยแล้วก็เลื่อนมาตรงเหมือนเดิมครับทั้งรูปเลยอ่าโอเคอันนี้มันเลยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งก็จะปุ้งอย่างนี้อ่าไม่เป็นไรหรอกมันเลยไม่เป็นไรนะปล่อยเลยโอเคนะครับอ่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวมาทำตอนมันดับนะครับมันดับแล้วก็ขึ้นมานะอ่ะให้เรามา mark นี่เลยสิบเอ็ด สามสามกดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาครับทั้งสายฟรีสายเติมทำได้นะครับเพิ่มมาเลย เจือมจุดครับกดเติมเต็มไปที่ประกอบเลย อ่าก็เต็มจอครับมาที่หน้านี้ครับเปลี่ยนสีดำมา แล้วก็มาตัดตรงนี้ครับสิบสอง ห้าหนึ่งกดที่สี่เหลี่ยมกดตัดไปเลย แล้วก็มาที่ สิบสอง ศูนย์ศูนย์ครับมาที่หน้านี้ครับ ให้เราปรับเป็นศูนย์เลยครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็ mark อีกหนึ่งทีครับเริ่ม mark หลังสุดไปเลย อ่าแล้วก็มาที่สิบสอง ศูนย์ศูนย์ปรับเป็นหนึ่งร้อยเลย แล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้ามาที่กราฟครับใช้เครื่องนี้ กึ่งกลางด้านหลังก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะใช้นี้ก็ได้หรืออันนี้ก็ได้แต่ผมไม่ใช้นะครับโอเคก็จะเป็นแบบนี้ ฟืบอ่ะแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้อ่ะเห็นไหม ปุ้งแล้วก็ดับอ่าแล้วก็ขึ้นอย่างนี้อ่ะกดที่สี่เหลี่ยมครับตรงนี้ครับ เข้ารอบมาเลย แล้วก็มาวางตรงนี้ด้วยครับสิบสี่ห้าห้ากดตรงนี้ครับกดวางไปเลย อ่าโอเคก็ได้ดับเหมือนเดิมนะครับฟืบเราขึ้นมาอย่างนี้อ่าโอเคจากนั้นก็มาหน้าสุดเลยครับเหลือแค่ด้านหน้านะกดบวกครับเพิ่มรูปของเรามาเลย อ่าพอเราเพิ่มมาแล้วก็เริ่มมาตรงเพลงเลยครับ ปึ๊บอ่าแล้วก็ยืดมาวีนี้ครับสิบ ยี่สิบกดที่รูปครับกดยืดมาเลย อ่าแล้วก็มาตรงนี้ก่อนนะครับแปดสามหกนะมาหน้านี้ครับแล้วก็มาที่ซูมนะครับ mark หนึ่งทีอ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับแล้วก็มากึ่งกลางตรงนี้ครับเก้าสามห้านะครับอันนี้ก็ให้เราซูมออกไปเลย ประมาณห้าร้อยห้าสิบก็ได้ อ่านี่ห้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มาด้านหลังครับแล้วก็ปรับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลย อ่านี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปแล้วครับมากึ่งกลางด้านหน้ามาที่กราฟครับใช้เครื่องนี้กึ่งกลางด้านหลังก็ใช้ลงอันนี้ครับ อ่าย้อนกลับครับมาที่ย้อนกลับอีกทีนึง มาหน้านี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาที่หน้านี้ก่อนมาที่หมุนก่อนครับมาที่หมุนก่อนนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ mark ตรงนี้ไหมครับ แปดสามหกอ่าแล้วก็เริ่มมาด้านหลังเลย แล้วก็จะเอาขึ้นหรือลงอย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมเป็นขึ้นอย่างนี้นะ อ่าโอเคหมุนอย่างนี้รอบนึงนะครับ กลับมาที่นี้ครับ อ่าคูณหนึ่งแล้วก็ศูนย์เนี่ยเราก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยปึ๊บกราฟก็ใช้อันเดิมนะครับอันนี้ อ่าก็จะหมุนอย่างนี้ ฟืบอ่าเห็นไหมโอเคย้อนกลับ ย้อนกลับอีกทีนึงครับมาหน้านี้ครับ มาที่แปดสามหกเหมือนเดิมครับมาที่เส้นวาดนะเปิดไปเลยครับ เปลี่ยนสีตามที่ชอบเลย แล้วก็ปรับเป็นศูนย์ครับ mark ไปเลย อ่า mark นี้ไม่ต้องปรับแล้วก็มาตรงนี้ครับเก้าศูนย์ห้าปรับเป็นสิบสองพอครับ อ่านี่สิบสองมากึ่งกลางมาที่กราฟครับใช้นี่เลย อ่าก็จะขึ้นมาเส้นขาวขึ้นมาอย่างนี้ฟืบอ่าเห็นไหม ฟืบอ่าโอเคนะครับจากนั้นก็ให้เราเพิ่มรูปต่อไปนะครับมาหน้าสุดเลยครับเพิ่มรูปอีกหนึ่งมาเลยครับ อ่าพอเราเพิ่มมาแล้วก็เริ่มมาตรงเหมือนเดิมครับตรงรูปนี้เลย อ่านี่นะผมจะเอารูปนี้ไว้ข้างบนนะครับตรงนี้นะโอเคนะอย่างนี้นะครับแล้วก็ยืดมาเหมือนกันเลยครับ สิบ ยี่สิบกดที่รูปก็ยืดมา โอเคอันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมานะครับก็แค่เพิ่มเอฟเฟกต์เฉยๆนะ มาที่เอฟเฟกต์ครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์เลย มาที่ค้นหาครับพิมพ์คำว่าเช็ดนะ ก็คืออันแรกเลยครับกดเลยเพิ่มเลย อ่าแล้วก็มาที่สิ้นสุดครับ ให้เราปรับเป็น เก้าสิบแปดจุดเก้า นะ อ่าโอเคมาที่เริ่มต้นครับมา mark นี้ครับสามสามหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่ขนก่อนนะปรับเป็น สิบเก้าจุดเก้า นะครับ อ่าโอเคมาที่เริ่มต้นเลยครับปรับเป็นห้าสิบเจ็ดเลย อ่านี่นะห้าสิบเจ็ดนะครับก็ได้ครึ่งแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ mark ไว้เลยครับสามสามหนึ่งนะปึ๊บอ่าแล้วก็มาที่ห้าศูนย์สองนะครับให้เราปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเลย อ่านี่นะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็มา mark นี้ครับ หกสามสิบให้เรา mark เฉยๆนะครับไม่ต้องปรับนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะปึ๊บอ่าแล้วก็มานี่ครับ หกห้าห้าปรับเป็นห้าสิบเจ็ดเหมือนเดิมเลย อ่าโอเคแล้วก็มา mark นี้ต่อเลยเจ็ดสี่แปดให้เราปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเลยครับ อ่าโอเค มากึ่งกลางอันไหนก็ได้ครับ มาที่กราฟครับ กดตัวนี้ครับ เลื่อนประมาณนี้ครับ อ่าจุดจุดครับคัดลอกมาเลยครับ แล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย อ่าโอเคก็เป็นแบบนี้นะปึ๊บ อ่า แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ อ่ามันก็เด้งเด้งมาเด้งกลับ โอเค อย่างนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เรากดที่รูปอันล่างนะครับ ตรงเพลงเลย มาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเลย ใส่ท้ายเลยครับ อ่า โอเค เปิดกระจกเงาครับ แค่นี้พอนะ แค่นี้นะครับ จากนั้นก็กดที่สองรูปนี้ครับ ค้างไว้เลยอย่างนี้ แล้วก็รวมกันตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะ โอเคนะครับ จากนั้นก็กดที่กลุ่มเลยครับ มาที่เอฟเฟกครับ กดเพิ่มเอฟเฟกเลย ใส่ท้ายเดิมเลยครับ แล้วก็เปิดกระจกเงานะ โอเค แล้วก็ไปต่อไปครับ ให้เรามาที่ย้ายแปรงครับ แล้วก็ใส่การกระจายแบบสุ่มเลย กดเลยครับ เพิ่มเลย อ่า แล้วก็มาที่ แปดสามหก นะครับ อ่า ขอครับ ให้เรามาที่ แปดห้าเก้า นะครับ แปดห้าเก้า นะ มาที่ขนาดปรับเป็นศูนย์เลย แล้วก็ mark ตรงนี้ไว้เลยครับ แปดห้าเก้า นะ ปึ๊บ มาที่วิวัฒนาการครับ mark ไว้เลยครับ อ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับ มันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังเลยครับ ตรงนี้ แล้วก็ปรับขนาดเป็น สามร้อย เลย อ่า แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยครับ มาที่วิวัฒนาการครับ ปรับเป็น ห้าจุดศูนย์เจ็ด นะ อ่า แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลย มาที่ขนาด มาที่กราฟ ใช้ลงอันนี้ครับ ย้อนกลับมาที่วิวัฒนาการ มาที่กราฟครับ ใช้ลงอันนี้เหมือนกันเลย ย้อนกลับมาที่ซีครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดยี่สิบ เลย อ่า โอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตอนจบอ่ะ สั่นอย่างนี้ อ่า เห็นไหม อย่างนี้นะ ปึ๊บ อ่า จากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราใส่เบอร์เคลื่อนไหวอันเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ แปดห้าแปด นะครับ มาที่อันแรกครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดหกสิบ ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ mark ก็เลยครับ อ่า mark นี้ไม่ต้องปรับต่อนะ แล้วก็มาที่ แปดห้าเก้า ปรับเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสิบ เลย อ่า นี่ หนึ่งจุดเจ็ดสิบ โอเค แค่นี้พอนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ค้นหาครับ พิมพ์คำว่าทำให้คมชัดนะ อ่า คืออันแรกครับ กดเลย เพิ่มเลยครับ ให้เราปรับเป็น ศูนย์จุดหกสิบ พอครับ อ่า โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ย้ายแปรงครับ แล้วก็ใส่สั่นเลย กดเลยครับ เพิ่มเลย มาที่มุมครับ ปรับเป็น เก้าสิบ เลย อ่า โอเค แล้วก็มาที่ขนาดเลยนะครับ ให้เราปรับเป็น ห้า พอครับ อ่า ความถี่สองเหมือนเดิมไม่ต้องปรับนะ แล้วก็กดจวมจุดครับ กดทำซ้ำมาเลย อ่า ก็มีสั่นอยู่สองอันนะครับ ให้เรากดอันที่สองเลย แล้วก็มาที่มุมครับ ปรับเป็นศูนย์เลย อ่า โอเค แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับเป็น สองจุดสามสิบ เลย อ่า โอเค แล้วก็ขนาด ห้า เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องปรับมานะ แล้วก็ไปต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลงเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่แกว่งเลย กดเลยครับ เพิ่มเลย มาที่มุมเลยครับ ให้เราปรับเป็นลบ ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้ลบ ศูนย์จุดสอง มาที่มุมสองครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดสอง ครับ อันนี้ไม่ลบนะ อ่า โอเค แล้วก็มีอยู่แค่นี้ครับ ก็ได้แบบนี้นะนี่ อ่า เด้งอย่างนี้นะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นี่ ก็ได้ด้วย อ่ะก็ประมาณนี้นะนี่แล้วก็ปึ๊บปึ๊บอ่ะจากนั้นก็สุดท้ายครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกท้ายว่ะ อ่ะกดที่กลุ่มครับเข้าไปด้านในครับ มาที่อันรูปอันอันแรกเลยนะ มาที่เอฟเฟกครับมาที่ท้ายครับ มาตรงนี้ครับแปดสามหกเลยนะมาที่ offset ครับมันเป็นศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมก็ mark ไว้เลย อ่าแล้วก็มาตรงนี้ครับ เก้าสามห้าปรับเป็น สามพัน เลย อ่าแล้วก็เปิดชดเชยแนวตั้งนะปึ๊บอ่าแล้วก็มาที่ offset เหมือนเดิมครับ มาด้านหลังเลยครับปรับเป็น หนึ่งพัน พอครับ อ่าแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลยครับปึ๊บมาที่กึ่งกลางด้านหน้ามาที่กราฟครับเหมือนเดิมนะครับขึ้นแล้วก็ลงอันนี้ อ่าก็จะ ฟืบอ่าแล้วก็ลงฟืบอ่าจากนั้นก็ย้อนกลับก็เป็นแบบนี้ ปึ๊บอ่าอย่างนี้เห็นไหม ปึ๊บอ่าโอเคนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวมาทำมันนี้กันต่อเลยครับซูมนะมาที่หนึ่งหนึ่งห้านะครับกดที่รูปนะครับ มาด้านนี้ครับมาที่ซูมเลยอ่าให้เรา mark ไว้เลยครับเท่าเดิมมันคือตรงนี้นะของผมเป็นหนึ่งหนึ่งสี่นะครับของท่านผู้ชมไม่รู้เป็นเท่าไหร่นะครับก็ mark เลยครับเท่าเดิมมาแหละ หนึ่งหนึ่งห้า mark เลยอ่าแล้วก็มาด้านหน้าครับปรับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เลยครับ อ่าโอเคแล้วก็มา mark นี้ต่อเลยสามสามหนึ่งครับ mark ไว้เลยครับอ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับเอาเท่าเดิมนี้นะแล้วก็มาที่ห้ายี่สิบห้านะครับเลื่อนมาเลย อ่ะห้ายี่สิบห้าให้เราปรับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เลย อ่านี่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็ต่อไปครับหกสามสิบให้เรา mark ไว้ครับอ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ แล้วก็มาที่ หกห้าห้าอันนี้ปรับเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมมันคือเท่าไหร่นะกลับมาดูครับ อ่าของผมเป็นหนึ่งสี่สี่สี่นะ หนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่จุดห้าเนี่ยก็ปรับเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งสี่สี่สี่จุดห้าเนี่ย โอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับเจ็ดสี่ห้าก็ให้เราปรับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนเดิมเลย อ่าโอเคแล้วก็มากึ่งกลางไอ้ตรงด้านหน้านี้นะตรงนี้นะที่เราปรับไอ้ตรงนี้นะไอ้พันสี่ไว้นะก็มากึ่งกลางนะครับมาที่กราฟครับใช้นี่ครับ แล้วก็มากึ่งกลางตรงนี้ครับกึ่งกลางหน้าสุดนะใช้นี่ครับ อ่าโอเคแล้วก็มากึ่งกลางตรงนี้ครับ นี่นะไอ้ตรง mark นี้นะสามสามหนึ่งเนี่ยเลื่อนมาด้านหลังเลยครับแล้วก็ใช้นี่ครับ อ่าโอเคแล้วก็กึ่งกลางนี้ต่อเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือตรงนี้นะ mark นี้นะ หกสามสิบเลื่อนมาด้านหลังเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้โอเคก็ได้แบบนี้นะ อ่าก็เป็นแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นก็กดที่กลุ่มครับยังไม่หมดนะมาหน้านี้ครับแล้วก็มาวินี้ครับสองห้าห้ามาหน้านี้ครับมาที่อันแรกเลยครับให้เรา mark ไปเลยอ่า mark นี้ไม่ต้องปรับแล้วก็มาขีดแดงตรงนี้ครับ สามสามหนึ่งนี่นะเลื่อนมาเดิมครับให้ตัว y เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ อ่าโอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับ mark แดงนี้ หกสามสิบ mark ไปเลยครับอ่าแล้วก็นี่นะครับ หกห้าห้า mark เลย อ่าจากนั้นก็กลับมากึ่งกลางตรงนี้ครับที่มี mark อยู่แล้วนะ อ่านี่นี่นี่ ห้ายี่ห้าเลื่อนกลับตรงกลางที่เดิมเลย อ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้ครับ หกสี่สิบเลื่อนกลับตรงกลางที่เดิมเลย อ่าแล้วก็ตรงนี้ครับ เจ็ดสี่ห้าเลื่อนกลับตรงกลางที่เดิมเลย อ่าโอเค แล้วก็จะมากึ่งกลางระหว่างมาขาวอีกทีนึงนะด้านในนะ มาที่กราฟครับ ใช้ลงอย่างนี้ อ่าแค่นี้พอครับ นี่จุดจุดครับคัดลอกมาเลยครับ แล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ เริ่มแรกเราใช้ลงครับ ต่อไปก็ขึ้นครับสลับเลย อ่าก็เริ่มที่ลงขึ้น อ่าต่อไปก็ลง ต่อไปก็ขึ้นอย่างนี้สลับเลย ต่อไปลงครับ ต่อไปขึ้นสลับ โอเค จบไปที่ขึ้นนะครับ จากนั้นก็มาหน้าสุดครับศูนย์ศูนย์วิกดที่กลุ่มครับ มาหน้านี้ครับ mark ไว้เลย อ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะครับ แล้วก็มาที่หนึ่งหนึ่งสองนะ อ่าหนึ่งหนึ่งสองครับ mark ด้วยครับ อ่า mark นี้ก็ไม่ต้องปรับครับ แล้วก็เลื่อนกลับมาหน้าสุดครับ ปรับเป็นศูนย์เลย อ่าโอเคก็ปรับมันขึ้นมาอย่างนี้ฟืบอ่าเห็นไหมปึ๊บอ่าโอเคนะครับ อ่าจากนั้นก็เอาโทนสีมาใส่ได้เลยนะครับ อ่าพอเราใส่โทนสีแล้วก็ได้แบบนี้นะครับนี่ อ่าเห็นไหมโทนสีแบบนี้นะครับ โอเคนะ จากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เราบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วนะครับ อยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลย หรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บาย